สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านอยู่กับผมเช่นเคยนะครับ กับช่อง Kowitchanel สี่สิบเจ็ด นะครับท่านผู้ชม คลิปนี้ช่อง Kowitchanel จะมานำเสนอข่าวสารเกี่ยวกับพื้นที่ก่อสร้างโครงสร้างพื้นฐานในพื้นที่ของ EEC ภาคตะวันออกของประเทศไทย ที่อยู่ใน สาม จังหวัดนะครับท่านผู้ชม เกี่ยวกับโครงการก่อสร้างรถไฟไฮสปีดเชื่อม สาม สนามบิน แล้วก็จะเป็นสนามบินอู่ตะเภา แล้วก็จะเป็นการก่อสร้างท่าเรือนะครับ และในส่วนการก่อสร้างอื่นๆนะครับ บอร์ดกพอรับทราบไฮสปีดเทรนเริ่มก่อสร้างธันวาคม สองห้าหกเจ็ด สนามบินอู่ตะเภาเปิดให้บริการในปี เจ็ดสอง นะครับท่านผู้ชม ก่อนไปรับชมคลิปฝากท่านผู้ชมกดติดตามกดไลค์กดกระดิ่งให้กับช่อง Kowitchanel ด้วยนะครับ ไปรับชมรับฟังกันเลยครับผม ไปกันครับ บอร์ดกพอติดตามความก้าวหน้า สี่ โครงสร้างพื้นฐานหลัก เสริมปัจจัยดึงดูดการลงทุนสู่พื้นที่ของ EEC High Speed Train เริ่มก่อสร้างธันวาคม สองห้าหกเจ็ด ท่าเรือแหลมฉบังระยะที่ สาม ในส่วนท่าเทียบเรือ F เปิดภายในปี เจ็ดสิบ ท่าเรือมาบตาพุดระยะที่ สาม ช่วงที่ หนึ่ง คาดเสร็จในปี เจ็ดสิบ สนามบินอู่ตะเภาเปิดให้บริการภายในปี เจ็ดสอง พร้อมอนุมัติร่างแผนสิ่งแวดล้อม EEC สร้างสมดุลพัฒนาเมือง ชุมชน ดูแลสิ่งแวดล้อมยั่งยืนนะครับท่านผู้ชม เมื่อวันที่ สิบ มิถุนายน สองห้าหกเจ็ด นายภูมิธรรม รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการพาณิชย์ เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการนโยบายเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกหรือกพอ ครั้งที่ สามทับสองห้าหกเจ็ด โดยมีนายจุลาเลขาธิการคณะกรรมการนโยบายเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกหรือ EEC เป็นกรรมการและเลขานุการการประชุมในครั้งนี้ ทั้งนี้กพอได้พิจารณาเห็นชอบและรับทราบการดำเนินงานในเขตพื้นที่พัฒนาพิเศษภาคตะวันออกหรือ EEC ในเรื่องสำคัญดังนี้นะครับท่านผู้ชม หนึ่ง ที่ประชุมกพออนุมัติร่างแผนสิ่งแวดล้อมในพื้นที่เขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออก พศสองห้าหกหก ถึง สองห้าเจ็ดศูนย์ โดยกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม และมอบหมายให้สกพอ นำเสนอครม.ต่อไป เพื่อส่งเสริมการบริหารจัดการสิ่งแวดล้อมให้สอดคล้องกับการพัฒนาเมืองและชุมชนได้อย่างต่อเนื่อง สร้างสมดุลโครงการพัฒนาต่างๆ สามารถดูแลสิ่งแวดล้อมและชุมชนได้อย่างมีประสิทธิภาพ และสนับสนุนให้เกิดการลงทุนธุรกิจที่ยั่งยืนในพื้นที่ของ อี อี ซี ด้วยนะครับท่านผู้ชม ทั้งนี้ร่างแผนสิ่งแวดล้อม ประกอบด้วยยุทธศาสตร์ที่หนึ่ง การจัดการของเสียและมลพิษสิ่งแวดล้อม มีกลยุทธ์สำคัญเพิ่มประสิทธิภาพระบบการจัดการน้ำเสียของเสีย เฝ้าระวังการจัดการมลพิษจากแหล่งกำเนิด และในสิ่งแวดล้อม จำนวน สามสิบเอ็ด โครงการ อาทิ โครงการก่อสร้างระบบรวบรวมและบำบัดน้ำเสียในพื้นที่เขตควบคุมมลพิษจังหวัดระยอง โครงการเพิ่มประสิทธิภาพการจัดการขยะมูลฝอยอำเภอแกลง ยุทธศาสตร์ที่สอง การอนุรักษ์ฟื้นฟูดูแลรักษาและใช้ประโยชน์ทรัพยากรธรรมชาติอย่างยั่งยืน กลยุทธ์สำคัญเช่นการจัดการทรัพยากรและการใช้ประโยชน์ที่ดิน การจัดการทรัพยากรน้ำอย่างยั่งยืนจำนวน หกสิบห้า โครงการนะครับท่านผู้ชม อาทิ โครงการอนุรักษ์ฟื้นฟูแก้มลิงคลองบางไผ่ โครงการอนุรักษ์ฟื้นฟูแหล่งน้ำพร้อมระบบกระจายน้ำเกาะแสมสาร ยุทธศาสตร์ที่สาม การส่งเสริมการดำรงชีวิตและดำเนินธุรกิจอย่างยั่งยืน เพื่อสนับสนุนการดำเนินธุรกิจที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม รองรับปรับตัวต่อการเปลี่ยนแปลง สภาพภูมิอากาศและภัยวิบัติจำนวน สี่สิบ โครงการ อาทิ โครงการปรับปรุงภูมิทัศน์รอบชายหาดบ้านอำเภอจังหวัดชลบุรี โครงการขับเคลื่อน Net Zero อี อี ซี สนับสนุนการลงทุนที่เป็นมิตรต่อสภาพภูมิอากาศ และยุทธศาสตร์ที่สี่ การเสริมความเข้มแข็งแก่ภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง เพื่อพัฒนาเครื่องมือและนวัตกรรมเพื่อสนับสนุนการบริการจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม จำนวน ห้าสิบสี่ โครงการ อาทิ โครงการถ่ายทอดเทคโนโลยีการผลิตที่สะอาดสำหรับอุตสาหกรรมเทคโนโลยีชีวภาพเป็นต้นนะครับท่านผู้ชม สอง ที่ประชุมกผอ.รับทราบความก้าวหน้าโครงสร้างพื้นฐานหลักในพื้นที่ อี อี ซี ซึ่งเป็นโครงการร่วมทุนระหว่างรัฐและเอกชนหรือ พี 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 ที่สำคัญได้แก่ หนึ่ง โครงการรถไฟความเร็วสูงเชื่อมสามสนามบิน สนามบินดอนเมือง สนามบินสุวรรณภูมิ และสนามบินอู่ตะเภา ปัจจุบัน รฟท.และเอกชนคู่สัญญา ตกลงรับมอบพื้นที่ก่อสร้างแล้วเสร็จ และเจรจาหลักการแก้ไขปัญหาโครงการจากผลกระทบโควิด สิบเก้า และสงครามรัสเซียยูเครน ได้ข้อยุติแล้ว อยู่ระหว่างเตรียมนำเสนอกผอ.พิจารณาเพื่อเสนอให้ครม.ต่อไป ทบทวนหลักการ พี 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 ตามมติครม.ที่อนุมัติโครงการไว้ เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม สองห้าหกหนึ่ง คาดว่าจะเสนอครม.ได้ภายในเดือนกรกฎาคม สองห้าหกเจ็ด จากนั้น รฟท.และเอกชนคู่สัญญาจะเจรจาร่างแก้ไขสัญญา เพื่อส่งให้สำนักงานอัยการสูงสุดตรวจสอบและส่งกผอ.และครม.เห็นชอบ และเริ่มงานก่อสร้างได้ภายในเดือนธันวาคม สองห้าหกเจ็ด นะครับท่านผู้ชม ทั้งนี้หลักการแก้ไขปัญหาจะอยู่บนพื้นฐานความเป็นหุ้นส่วนระหว่างรัฐและเอกชน เป็นธรรมต่อคู่สัญญา รัฐไม่เสียเปรียบประโยชน์ และเอกชนไม่ได้ประโยชน์เกินควร มีหลักการที่สำคัญได้แก่ การแก้ไขวิธีชำระเงินที่รัฐร่วมลงทุนโครงการ พี ไอ ซี โดยรัฐจะเริ่มลงทุนเร็วขึ้นตามระยะเวลาความแล้วเสร็จของงาน และเอกชนตกลงวางหลักประกัน เต็มจำนวนค่าก่อสร้าง และการแก้ไขวิธีการชำระค่าสิทธิโครงการ Airport Link หรือ เอ อาร์ แอล เอกชนแบ่งจ่ายชำระ เจ็ด งวด โดยรฟท.ยังคงได้รับสิทธิครบจำนวนคือ หนึ่งหมื่นหกร้อยเจ็ดสิบเอ็ดจุดศูนย์เก้า ล้านบาท เอกชนรับภาระดอกเบี้ย ค่าธรรมเนียม และค่าใช้จ่ายทางการเงินส่วนที่เกินทั้งสิ้นนะครับท่านผู้ชม สอง โครงการพัฒนาสนามบินอู่ตะเภา และเมืองการบินภาคตะวันออก ความก้าวหน้าในส่วนภาครัฐ กองทัพเรือได้ออกประกาศเชิญชวน ยื่นข้อเสนองานจ้างก่อสร้างทางวิ่งที่สอง และทางขับสนามบินอู่ตะเภาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และคาดว่าจะพิจารณาข้อเสนอทางเทคนิคได้ภายในเดือนมิถุนายน สองห้าหกเจ็ด นี้ และก่อสร้างแล้วเสร็จภายในปี สองห้าเจ็ดหนึ่ง ด้านงานระบบไฟฟ้าและน้ำเย็น มีความก้าวหน้าภาพรวมอยู่ที่ ยี่สิบหกจุดสามสองเปอร์เซ็นต์ โดยโรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์มีความก้าวหน้ากว่า เก้าสิบสี่จุดแปดห้าเปอร์เซ็นต์ งานด้านระบบบริการเติมเชื้อเพลิงอากาศยาน มีความก้าวหน้ารวม สี่สิบเจ็ดจุดสามแปดเปอร์เซ็นต์ งานด้านประปาและบำบัดน้ำเสีย มีความก้าวหน้า เก้าสิบเจ็ดจุดหกสองเปอร์เซ็นต์ เป็นต้นนะครับท่านผู้ชม ในส่วนการประสานแจ้งให้เอกชนเริ่มก่อสร้างโครงการ เอ็น ที พี คาดว่าจะสามารถแจ้ง เอ็น ที พี ได้ภายในปี สองห้าหกเจ็ด นี้ ทั้งนี้คาดว่าสนามบินอู่ตะเภาจะเปิดให้บริการภายในปี สองห้าเจ็ดสอง นะครับท่านผู้ชม สาม โครงการพัฒนาท่าเรือแหลมฉบังระยะที่สาม ในสวนท่าเรือ เอฟ งานก่อสร้างทางทะเล มีความก้าวหน้าภาพรวม ยี่สิบเก้าจุด ศูนย์สองเปอร์เซ็นต์ โดยพื้นที่ถมทะเล หนึ่ง และ สอง ได้ดำเนินการถมแล้วเสร็จ ส่วนพื้นที่ถมทะเล สาม อยู่ระหว่างดำเนินการถม คาดว่าจะเปิดดำเนินการท่าเรือ เอฟ หนึ่ง ภายในปี สองห้าเจ็ดศูนย์ นะครับท่านผู้ชม สี่ โครงการพัฒนาท่าเรืออุตสาหกรรมมาบตาพุดระยะที่ สาม การก่อสร้างโครงสร้างพื้นฐานในภาพรวมมีความก้าวหน้า แปดสิบจุดเก้าสามเปอร์เซ็นต์ งานด้านถมทะเลพื้นที่แปลง แอล เอ็น จี แปลง บี และพื้นที่ธุรกิจเกี่ยวเนื่องแปลง ซี ดำเนินการถมแล้วเสร็จ ส่วนพื้นที่ท่าเรือสินค้าเหลว แปลง เอ มีความก้าวหน้า สามสิบจุดเก้าห้าเปอร์เซ็นต์ โดยท่าเรือมาบตาพุดระยะที่ สาม ช่วงที่ หนึ่ง คาดว่าจะแล้วเสร็จในปี สองห้าเจ็ดศูนย์ นะครับท่านผู้ชม นี่ก็เป็นข่าวสารทางด้านธุรกิจและความคืบหน้าของโครงการในพื้นที่ของ อี อี ซี ที่เกี่ยวข้องกับโครงการก่อสร้างรถไฟเชื่อมสามสนามบินด้วยนะครับท่านผู้ชม คลิปนี้หากท่านชอบฝากกดติดตามกดไลค์กดกระดิ่งให้กับช่อง Kowitchanel ด้วยนะครับ หากผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ช่อง Kowitchanel ขอขอบคุณครับ